สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมปิ๊งพลวัฒน์จุเจริญ Senior Future Trend Researcher จากศูนย์วิจัยเทรนด์และคอนเซปต์แห่งอนาคต Baramizi Lab นะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Baramizi Lab Trend Weekly Digest รายการที่เราจะมาย่อยข่าวที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์ เพื่อมาวิเคราะห์ว่าอะไรที่จะเป็นเทรนด์อะไรที่จะกำลังมานะครับ อะไรที่น่าจะติดตามต่อไปในอนาคตนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ในช่วงสัปดาห์หนึ่งอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวมากมายอย่างใกล้ชิดนะครับ เราก็มาเก็บตกแล้วก็มาย่อยให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูข่าวแรกกันเลยครับ ชิ้นโบแดงแบรนด์หมูกระทะพรีเมียมจาก ibery group ตลาดหมูกระทะมีขนาดใหญ่มูลค่าราว 9,000 ล้านบาท ด้วยความที่เป็นเมนูยอดฮิตทำให้มีผู้ประกอบการเข้ามาในตลาดเป็นจำนวนมากนะครับ ทีนี้เนี่ยคุณปลา ibery group ผู้ก่อตั้ง ibery group ไม่ว่าจะเป็นไอติม ibery นะครับ ร้านกับข้าวกับปลา ร้านรสนิยม ร้านฟรานซ์ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธ และล่าสุดชิ้นโบแดงนะครับ เป็นหมูกระทะแบบพรีเมียม ที่จะให้บริการสาขาแรกที่ศูนย์การค้า M Quartier ชั้น 6 ในอีก 2 เดือนข้างหน้า ถัดมา ICOMA TATAMEL นะครับ จักรยานรถยนต์ไฟฟ้าพกพาได้จากญี่ปุ่น เปิดตัวด้วยราคา 135,000 บาท ในงานแสดงสินค้านวัตกรรมเทคโนโลยีระดับโลก CES 2023 ซึ่งจะมีมิติความกว้างอยู่ที่ 64 เซน ความยาว 122 เซน และความสูง 99 เซน ในขณะใช้งาน และเมื่อพับเก็บก็จะมีความกว้างอยู่ที่เพียง 25 เซน ความยาว 69 เซน และความสูง 69 เซน พร้อมกับคันจูงลากรถพับที่เป็นกล่องทรงสี่เหลี่ยม นักวิจัยจากเมืองอาโอโมริ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ได้เริ่มศึกษาวิธีผลิตไฟฟ้าจากหิมะ โดยมีจุดประสงค์เพื่อจัดหาแหล่งพลังงานหมุนเวียน ทดแทนการขาดแคลนพลังงานที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต โดยปกติหิมะเหล่านี้จะถูกกวาดทิ้งทะเล เพราะว่าหิมะที่ตกหนาเกินไปก็จะเป็นอันตรายได้ ทางการก็เลยต้องเก็บกวาดออกไป ทางนักวิจัยก็จะไปเจอว่าหิมะที่ไร้ค่าเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะกลับมามีคุณค่าได้อีกครั้ง กลไกในการผลิตไฟฟ้าก็คือเมื่อหิมะที่ถูกเก็บเอาไว้ทำให้กลายเป็นไอด้วยความร้อนของอากาศโดยรอบ จะทำให้ไปหมุนกังหันหมุน ซึ่งมีโอกาสที่จะใช้หิมะมาผลิตไฟฟ้าได้ Goodyear หนึ่งในบริษัทผู้ผลิตยางรถยนต์และยางเครื่องบินที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดของโลก เปิดตัวยางรักโลกที่จะใช้วัสดุทางเลือก Bio-based Material เป็นส่วนประกอบ ซึ่งลดผลกระทบและสร้างความยั่งยืนแก่ผลิตภัณฑ์ยางถึง 90% พร้อมตั้งเป้าปี 2030 จะเป็นผู้ผลิตยางเจ้าแรกที่ใช้วัสดุรักโลก 100% ออกสู่ตลาด หลังจากรอคอยกันมายาวนานในที่สุดธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกแนวทางสำหรับการอนุญาตให้จัดตั้งธนาคารดิจิทัลหรือว่า Virtual Bank ในประเทศไทยออกมานะครับ ซึ่งเปิดให้อนุญาตจำนวนไม่เกิน 3 ราย พร้อมกำหนดทุนจดทะเบียนเริ่มต้นเอาไว้ที่ไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาท ทั้งนี้ Virtual Bank จะมีทั้งจุดต่างและจุดเหมือนจากธนาคารแบบดั้งเดิม ในส่วนที่เหมือนกันก็คือเป็นธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนจัดตั้งในไทย อยู่ภายใต้การกำกับดูแล ต้องมีธรรมาภิบาลและบริหารความเสี่ยง ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง ส่วนข้อแตกต่างก็คือ Virtual Bank จะต้องแบกรับความหวังของธปท.ในการเข้าถึงกลุ่ม Underserved เพื่อตอบโจทย์เรื่อง Financial Inclusion และต้องให้บริการผ่านช่องทางดิจิทัลเป็นหลัก ไม่มี ATM ไม่มี CDM ต้องใช้วิธีไป partner กับหน่วยงานอื่นๆ เช่น ไปรษณีย์ ร้านสะดวกซื้อ หรือธนาคารพาณิชย์อื่นๆ สำหรับการใช้บริการเงินสด ถัดมา Kerry Express จับมือกับ Hivebox นะครับ ผู้นำบริการ Smart Locker ในประเทศจีน เพื่อสร้างระบบ Smart Locker ชั้นนำของประเทศไทย รุกตลาด Smart Locker สำหรับรับส่งพัสดุตลอด 24 ชั่วโมง ให้ตอบโจทย์ความสะดวกสบายของผู้บริโภคที่ต้องการบริหารจัดการเวลาให้อยู่ด้วยตัวเองแบบอยู่หมัด พร้อมหมดปัญหาผู้รับที่ต้องรอสินค้าที่ปลายทาง และผู้ส่งที่ต้องไปพัสดุที่สาขา โดยทาง Kerry ตั้งเป้านำร่องติดตั้ง Hivebox 2,000 ตู้ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลภายใน 2 ปี Lotus ห้างค้าปลีกที่อยู่คู่ไทยมายาวนานจัดแคมเปญราคามหาชน ติดต่อกันมาหลายปี แล้วก็นำมาจัดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นแคมเปญนี้เป็นการรับฟังเสียงลูกค้าจริงๆนะครับ โดยการหยิบเอา Data มาวิเคราะห์เพื่อออกแบบแคมเปญให้ตรงความต้องการลูกค้า ดูว่าพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่นิยมซื้อสินค้าอะไรเป็นประจำ อะไรที่เป็นสินค้าจำเป็นเขาจะเลือกมาลดราคานะครับ ทีนี้เนี่ยในปีนี้เขาส่ง Real Man Billboard นะครับ เป็นเจาะทุก Insight ต่อยอดสู่ราคามหาชนลดใหญ่ได้ยาวนานกว่าเดิม ก็เป็นบิลบอร์ดที่มีคนอยู่ข้างใน แล้วก็คอยฟังเสียงของผู้บริโภคอยู่ว่าอยากจะให้ลดราคาอะไรบ้าง ถัดมา Microsoft กำลังเจรจาลงทุน 10,000 ล้านดอลลาร์ในบริษัทแม่ของ ChatGPT ก็ต้องเรียกว่าเป็นบอท AI ที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับสำหรับ ChatGPT ที่ตอบคำถามได้ตรงมาก คมมาก แล้วก็เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ในฐาน Big Data ออกมาเรียบเรียงได้อย่างดีมากๆ ซึ่งการลงทุนครั้งนี้เนี่ยคาดว่า Microsoft จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ถึง 49% โดยการระดมทุนให้กับ OpenAI ครั้งนี้ Microsoft จะร่วมกับบริษัทร่วมทุนอื่นๆ ซึ่งอาจทำให้มูลค่าของ OpenAI อยู่ที่ 2.9 หมื่นล้านดอลลาร์ นับรวมการลงทุนครั้งใหม่นี้ด้วย Robinhood นะครับ เดินหน้าลุยบริการแพลตฟอร์มเรียกรถ ผนึก Smart Taxi และ Hova เครือข่ายรถแท็กซี่รายใหญ่ของกรุงเทพนะครับ เพื่อประกาศรับสมัครคนขับรถแท็กซี่และคนขับรถยนต์ส่วนบุคคลที่จดทะเบียนเป็นรถรับจ้างสาธารณะ ร่วมเป็นคนขับกับ Robinhood Ride เปิดให้บริการไตรมาสแรกปี 2566 คาดว่าจะมีรถยนต์ในระบบพร้อมให้บริการกว่า 10,000 คัน ถัดมา Lotus Privé นะครับ เป็น Lotus Premium Hypermarket แบรนด์ใหม่ของ Lotus นะครับ ซึ่งเป็น Premium Hypermarket แห่งแรก คำอธิบายที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือเป็น Hypermarket ที่คัดสรรสินค้าที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ที่นี่ ที่ขาดไม่ได้คือผู้บริโภคยังได้รับความคุ้มค่าเช่นเดิม สำหรับ Lotus Privé มีที่มามาจาก Prive ในภาษาฝรั่งเศส ความหมายเหมือนคำว่า private ในภาษาอังกฤษ หมายความว่าเป็นส่วนตัว พิเศษสำหรับแต่ละบุคคล ทำให้ Lotus Privé สื่อถึงความพรีเมียมและ privilege ที่ถูกออกแบบมาพิเศษให้เหมาะสมกับความต้องการที่แตกต่างของแต่ละบุคคล โฮตาเมดหมวกกันน็อกจากเปลือกหอย ไอเดียจากสตาร์ทอัพสัญชาติญี่ปุ่น ควอนตัมนะครับเป็นชื่อบริษัทสตาร์ทอัพญี่ปุ่นที่ผุดไอเดียนำเปลือกหอยเชลล์ซึ่งเป็นขยะจากอุตสาหกรรมอาหารทะเล มาทำเป็นหมวกกันน็อกน้ำหนักเบาสำหรับใช้ป้องกันศีรษะ โดยหมวกกันน็อกดังกล่าวมีชื่อว่าโฮตาเมด ซึ่งเป็นการนำเปลือกหอยเชลล์ไปต้มในน้ำเดือด และทำการ sterile หรือฆ่าเชื้อทีละชิ้น ก่อนจะนำไปบดและอัดเป็นเม็ดเล็กๆ เพื่อนำไปขึ้นพิมพ์เป็นหมวกกันน็อกที่เลียนแบบลวดลายของเปลือกหอย ซึ่งมีน้ำหนักโดยประมาณเพียง 400 กรัมเท่านั้นครับ ความวิตกกังวลของผู้ใช้รถไฟฟ้า EV คือสถานีชาร์จ และตามรายงานสำรวจปัจจัยเลือกใช้รถ EV ของ Ernst & Young ในปี 2022 ระบุว่า สถานีชาร์จคือปัจจัยหลักที่ทำให้ผู้ใช้รถหลายคนยังไม่พร้อมเปลี่ยนมาใช้ EV Spark Charge ผู้พัฒนาเครือข่ายและระบบการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจึงได้ออกแบบบริการสถานีชาร์จเคลื่อนที่ ปัจจุบันมีให้บริการ 121 เมืองใหญ่ในสหรัฐอเมริกา และมีแผนที่จะขยายต่อให้ทั่วประเทศและยุโรป วิธีใช้บริการคือสมัครสมาชิกกับแอปพลิเคชัน Spark Charge เลือกเวลาสถานที่และประเภทรถที่ต้องการชาร์จ จากนั้นช่างเทคนิคจะนำ Rudy เครื่องชาร์จพกพาไปชาร์จให้ถึงที่ หรือหากกดใช้บริการเรียกฉุกเฉิน เช่น แบตหมดระหว่างทาง Spark Charge การันตีว่าจะไปถึงภายใน 90 นาที ธูปศิลปากรรังสรรค์ออกแบบโดยคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรวัฒน์ สิริเวชมาศจากคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรเล่าว่าธูปนี้ออกแบบให้มีการเผาไหม้ลดลงเพื่อลด PM 2.5 พร้อมกับใช้วัตถุดิบในการผลิตลดลงเพื่อลดต้นทุนและลดของเสีย เชื่อว่ามีคนไม่มากนักนะครับที่อ่านฉลากข้อมูลโภชนาการบนห่อขนม ทำให้สุดท้าย ฉลากเหล่านี้ก็กลายเป็นขยะ ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโอซาก้าเลยคิดสร้างฉลากข้อมูลแบบใหม่ที่กินได้ โดยใช้การพิมพ์3มิติ พิมพ์ QR Code ฉลากข้อมูลซ่อนไว้ในเนื้อคุกกี้ หวังให้ผู้บริโภคสแกนอ่านได้ในทันที โดยไม่ต้องเพิ่มขยะให้โลก ส่วนที่เลือกพิมพ์คุกกี้เนื่องจากว่าภายในคุกกี้สามารถเว้นช่องว่างเพื่อแทรกชั้นพิมพ์ของ QR Code ได้ และเมื่อนำคุกกี้ไปอบ ร่องรอยของ QR Code ด้านในก็จะยังคงอยู่ แต่ด้านนอกจะดูเรียบเนียนเหมือนคุกกี้ธรรมดา ดังนั้นเมื่อผู้บริโภคอยากสแกนข้อมูลจากคุกกี้ก็แค่เปิดไฟส่องด้านหลังคุกกี้เพื่อให้รอย QR Code ปรากฏขึ้นเป็นเงา จากนั้นเราก็สามารถจะใช้สมาร์ทโฟนที่มีตัวอ่าน QR Code ส่องไปยังคุกกี้เพื่อสแกนอ่านข้อมูลได้ทันที เทรนด์เครื่องดื่มแห่งปี 2023 เป็นวิถีของชาวแดมหรือ Damp Lifestyle หมายถึงปฏิเสธเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งต่างจากคนดื่มบ้างไม่ดื่มบ้าง เมื่อจะดื่มจะอยากไปปาร์ตี้ก็เลือกจะดื่ม No Alcohol Alcohol Free ABV 0% หรือว่า Zero Proof และนี่คือข่าวที่ทาง Baramizi Lab เอามาย่อยให้ทุกท่านฟังในสัปดาห์นี้นะครับ สามารถพบกันได้ในสัปดาห์ถัดไปในช่วงต้นสัปดาห์หน้ากันเลยครับ